คลิปนี้ถึงคนที่ต้องเข้มแข็งทั้งทั้งที่ไม่ไหวแล้ว คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า คุณทำดีแล้ว แต่ไม่มีใครเห็น คุณเรียนรู้ที่จะเก็บเรื่องหนักๆเอาไว้คนเดียว เพราะว่าคุณไม่อยากให้ใครมาลำบากด้วย ฝืนยิ้ม ในวันที่ไม่ไหว ช่วยคนอื่น แล้วก็เอาคนอื่นมาก่อนเสมอเลย แต่ความจริงคือคุณเหนื่อยแล้ว คุณให้อภัยคนอื่น ทั้งๆที่คุณก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่ คุณบอกว่า โอเค ทั้งๆที่จริงๆแล้ว คุณ support คนอื่นก่อนเสมอ ยกเว้นตัวคุณเอง และอาจจะไม่มีใครรู้เลยว่า คุณพยายามมามากแค่ไหน เสียสละอะไรไปบ้าง เพราะคุณไม่อยากพูดมันออกมา เท่านี้ยังไม่มีใครบอก เก้าขอบอกให้นะ เราเห็นความพยายามทุกสิ่งที่เธอทำนะ เราภูมิใจในตัวเธอนะ ทำได้ รอดมาได้ ทั้งทั้งที่ไม่มีใครรู้ ว่ามันยากแค่ไหน ได้ขนาดนี้ เธอก็เก่งมากแล้วนะ เธอเก่งมากพอแล้ว เก้าขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่ขอส่งกำลังใจนี้ให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยมามากแค่ไหน คุณเก่งมากแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ให้กำลังใจแบบนี้ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าชอบ ฝากกดติดตาม กดใจ กดแชร์ เซฟก้าวไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะแบบว่าทำงานตรงนี้ต่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ